นโยบายเศรษฐกิจที่ท่านต้องการจะไฮไลท์ขึ้นมานะฮะให้สำหรับนักธุรกิจที่นั่งฟังอยู่ตรงนี้เนี่ยคืออะไรนะครับ
พูดถึงเศรษฐกิจใหม่นะมันไม่ใช่พรรคนะ วันนี้เศรษฐกิจใหม่มันเกิดขึ้นทุกวัน แต่เรากำลังจะพูดถึงเศรษฐกิจเก่ากันอยู่หรือเปล่า เราพูดถึงปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆซึ่งก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข หรือได้รับการแก้ไขไปแล้วบางส่วน ในส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาที่เสนอมา7ข้อถ้าขึ้นสไลด์มีใน7ข้อนั้นนะ พิเศษหน่อยสำหรับบอมขอพูดข้อที่8ข้อที่8นะจริงๆแล้วพรรคของเราเนี่ยเรามีนโยบายออกทุกวัน เพียงแต่เรา deploy สู่สังคมได้ไม่ได้ทั้งหมดทุกวัน ปัญหามันเกิดขึ้นทุกวัน ท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ในที่นี้ท่านลองสังเกตดูตัวเองเลยนะครับว่าสิ่งที่ท่านเรียนมาตั้งแต่ป.6 จนจบปริญญาเนี่ยท่านใช้อะไรตรงไหนในสิ่งที่ท่านเรียนบ้าง ผมจบวิศวะมาจากญี่ปุ่นมาเป็นนักการเมืองทำไมไม่เรียนรัฐศาสตร์ตั้งแต่แรก ทำไมถึงต้องเปลี่ยนตัวเองมาเป็นแบบนี้ ทำไมถึงจะต้องเดินเข้าการเมืองเศรษฐกิจมันเกี่ยวอะไรกับการเมือง หนึ่งเราเป็นบริษัทครอบครัวเล็กๆฮะก็รับเหมาก่อสร้างแต่เราขาดโอกาส pitching bidding กับภาครัฐหรืออะไรต่างๆเนี่ยสมัย 20-30 ปีก่อนหรือจะเป็นปัจจุบันนี้ก็ต้องมีการวิ่งเต้นหรืออะไรเราไม่เอาดีกว่า เราเบื่อแล้วหาอะไรที่มันเป็นของตัวเอง ซึ่ง เกิดขึ้นในยุคนี้ แล้วก็บอกว่า คนรุ่นผมหรือบนนี้หาว่าเราเป็นคนรุ่นเก่า เก่ามั่งใหม่มั่งจริงๆไม่ใช่นะครับ เราเนี่ยอยู่เป็นคนรุ่นใหม่ในยุคเดียวกันหรือเปล่าครับ เรายังอยู่นะฮะ จะอายุ16 17ผมก็ยังอยู่เท่าคุณเนี่ยแต่ว่าผมอาจจะอยู่น้อยกว่าคุณหน่อย ทีนี้พอกลับมาพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจใหม่เนี่ยอะไรที่มันเป็นเศรษฐกิจใหม่ได้ฮะ แน่นอนตอนนี้โลกมันไม่มีพรมแดนแล้วออนไลน์ก็เป็นส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองนะ เราดูในภาคเกษตรผมยกภาคเกษตรแล้วกัน ภาคเกษตรกับคนพิการ ภาคเกษตรเนี่ยอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นจากดิน มันคือสินค้าเกษตร เอาแล้วทำไมยาเส้นยาสูบไปอยู่กับสรรพากร สรรพสามิต อันนี้งง ก็อาจจะเหมือนกับทางพี่อ้วนนะปรับโครงสร้างมันใหม่ซะ มันเกิดอะไรขึ้น ในส่วนของคนพิการนะในต่างประเทศเนี่ยหรือว่าบริษัทที่เราเคยทำงานมาเนี่ยเขามีอัตราส่วน1:6คือ1:6คืออะไร พนักงาน6คนต้องรับ disable 1คน ท่านจะลดปัญหาในเรื่องของ ค่าสนับสนุนคนพิการจากงบประมาณแผ่นดินนะครับการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้ที่ขาดโอกาส ในขณะเดียวกันเราไปติดอาวุธให้เขาด้วยนะครับสอน skill เขาสิ่งที่คนตาบอดทำไม่ได้ เราอาจจะทำได้เยอะแต่สิ่งที่เขาทำได้แต่เราทำไม่ได้แต่คืออะไรลองคิดดู ที่ skill เขาสูงกว่า เวลาก็เหลือให้ผมนาทีเดียว จริงนะ ทีนี้ เวลาเราไปเรียนหนังสือรัฐก็บอกว่าเป็นรัฐสวัสดิการเรียนฟรีตั้งแต่ป.1 ยันป.ตรี เดี๋ยวจะไปเข้าสู่อันที่สองนะเอางบประมาณมาจากไหน ผมคิดว่าเรียนไปหาเงินไปดีกว่าไหม วันนี้เนี่ยผมจบมานะนิดนึงนะจบมาไปเรียนปริญญาโทครั้งแรกไปเรียนที่จุฬา คิดว่ามันดีที่สุดละ แต่ไปถามอาจารย์ใหม่ไอ้ที่ไหนมันจบยากที่สุดเขาบอกรามคำแหงอาจารย์เอาใบลาออกไปเลย ผมไม่ได้ต้องการที่ดีที่สุดผมต้องการที่มันออกมายากที่สุด และไปหาทางออกมัน อันนี้คือแนวคิดในเรื่องเศรษฐกิจว่าไปคิดในเรื่องของเฮ้ยมันยากมันทำไม่ได้มันไม่ใช่ ทำหรือยัง ทำหรือยังเนี่ยยังไม่รู้เท่ากับรู้ละว่าจะทำ รู้เฉยๆเหรอรู้ให้แตกฉานไปก่อนดีกว่ามั้ง รู้ให้แตกไปเลย ไม่ใช่รู้แล้วก็ ยังงงอยู่ แล้วก็มาทำก็อาจจะเกิดการเฟลขึ้นได้ นั้นข้อมูลเนี่ยฮะการทำเศรษฐกิจ ใหม่ของทางพรรค ของทางนโยบายของทางพรรคเราเนี่ยคือเน้นการติด อาวุธ ด้าน skill ให้กับประชาชนทุกคนแม้กระทั่งนักศึกษา คุณเรียนไปคุณควรจะได้เงินยกตัวอย่างเช่นคุณเรียนคณะครุศาสตร์แต่คุณมาร่วมกับทางหน่วยงานของทางราชการเนี่ยที่จะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองจาก regulator มาเป็น facilitator แล้วเอาเด็กเหล่านี้มาเข้าคอร์สอบรมอาจจะออกไปเป็นผู้ตรวจฟาร์มมาตรฐานก็ได้อย่างน้อยเขาจบครุศาสตร์แล้วเขามีงานทำจบออกมาการันตีเขามีงานทำไม่ใช่จบออกมาแล้วงง
ไอ้ที่ท่านพูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยในรอบแรกเนี่ยนะฮะท่านคิดว่าท่านจะจัดสรรยังไงฮะถ้ามันไม่มีท่านจะหามาด้วยวิธีอะไร
เวลาเราจัดตั้งงบประมาณมีแต่ตัวเลขการจัดตั้งการจัดสรรงบประมาณเนี่ยผมถามเลยนะวันนี้ไม่ได้มาหาเสียงนะ ลงมาคุยกันว่าตัวเลขมาจากไหน เราเข้าไปประชุมในการจัดสรรงบประมาณเฉพาะกระทรวงเดียวนะ ใช้เวลา3 ชั่วโมง ปีนี้ไม่ถึงด้วยเพราะมีการเลือกตั้ง เดี๋ยวรัฐบาลใหม่มาก็ต้องทำใหม่อีก ก็ประชุมชั่วโมงเดียว ทุกอธิบดีทุกกรมมารัฐมนตรีทุกท่านมาทั้งหมดคำถามผมมีคำถามเดียวเองในที่ประชุมวันนั้น ซึ่งเป็นคำถามครั้งที่สองนะเวทีแรกคุณบอมอาจจะได้ยินผมถามว่านโยบายของรัฐที่ก่อหนี้ผูกพันให้กับประชาชนและโครงการดังกล่าวนั้นที่ไม่สำเร็จนะ ใครรับผิดชอบอะ ซึ่งเป็นคำถามที่ถ้าบอมอยู่พี่เวอาจจะอยู่ด้วยนะผมถามกับท่านผู้ว่าการ ธนาคารแห่งประเทศไทย เป็นคำถามที่เงียบทั้งห้องเลยนะ การจัดสรรงบประมาณของรัฐ และโครงการของรัฐ ที่มอบให้แก่ประชาชนแล้วไม่สำเร็จ ใครรับผิดชอบ พรรคชาติไทยพัฒนาจะรับผิดชอบถ้าเป็นรัฐบาลครับ ยกตัวอย่างเช่น17 ปีก่อนนะมันจะมีโครงการปุ๋ยนะพวกท่านเกิดทันอยู่แล้วปุ๋ยปงปุ๋ยปลอมเลยนั่นน่ะนั่นก็เป็นยุคที่ผมก็อยู่เหมือนกันนะ ผ่านมาเนี่ยจนกระทั่งวันนี้19 ปีละ เกษตรกรที่เข้าโครงการนั้นยังเป็นหนี้อยู่เลย บางคนตายไปแล้ว บางคนลูกต้องมาใช้หนี้ต่อ คำถามคือแล้วหนี้เนี่ยมันจะอยู่กับธกส.ไปอีกนานเท่าไหร่ ที่ดินในปีที่เอามาเข้าโครงการกับปีปัจจุบันราคามันไม่เท่ากันแล้ว Clearing House คือใครจะเป็นแบงก์เป็นรัฐเป็นกระทรวงเป็นกรมหรือจะเป็นใครยกมือหน่อยดิ ไม่มีใครยกมือ อันนี้ก็คือเหตุผลที่ต้องปฏิรูปทั้งหลักเกณฑ์ทางกฎหมายนะครับ แล้วก็การผ่อนผัน แล้วก็ความรับผิด รับชอบไม่มี เรื่องนี้มันผิดอยู่แล้วมันจะไปรับชอบได้ไง ในส่วนของเศรษฐกิจ รัฐบาลตั้งงบประมาณหรือการจัดสรรงบประมาณที่มาจะเป็น3 ล้านล้านหรือจะเป็นกี่ล้านล้านก็ได้ รัฐหารายได้จากไหน มันมีอยู่2งานใช่ไหมภาษี กับรัฐวิสาหกิจที่สามารถ หารายได้ด้วยตนเอง หรือองค์กรอื่นที่หาองค์กรมหาชนที่สามารถมีรายได้ด้วยตนเอง อ้าว ถ้าเป็นอย่างนั้น30 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เป็นงบประจำ อีก30 กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงด้วยที่เป็นค่าสาธารณูปโภค เหลืออีก10 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เป็นงบลงทุนซึ่งก็ถูกตัด ท่านที่เป็นรัฐบาลอยู่ณขณะนี้ท่านจะทราบดี ตัด 20% บ้างตัด 10% ตัดทีละโครงการบ้างสรุปเงินลงทุนไม่เหลือ มันก็ไม่ได้ถูก deploy ไปสู่ ภาคเอกชน ที่จะทำยังไงฮะ รัฐมีสิทธิ์หาเงินไหม ผมว่ามีนะ จะ incline ทางอ้อมหรือทางตรงก็ได้ ลองคิดให้ว่ารัฐจะหาเงินจากไหนที่ไม่ใช่ภาษีจากประชาชน เป็นหลัก แล้วก็รายได้จากรัฐวิสาหกิจเป็นหลัก จะทำยังไง ในโมเดลต่างประเทศเขาทำกันยังไง รัฐซื้อเองรัฐเปิด LC เองยกตัวอย่างเช่นเกาหลีเปิด LC เป็น global bid rice bidding ทำได้หมด แล้วเอกชนทำไงฮะเขาเป็น agency พอถึงเวลาเนี่ยของ deliver ไปที่ประเทศปลายทาง ใช่ไหมฮะเขาตรวจ ว่าข้าวสินค้าเกษตรมันตรงไหมเพราะรัฐเป็นคนซื้อ ส่วน agency ได้ ค่าฟรีไป ผมว่าแฟร์ ไม่อย่างนั้นวันนี้ประกันราคาสนับสนุนส่งเสริมเงินรัฐหมด
มีพรรคไหนมีนโยบายขึ้นภาษีป่ะครับ
อะไรอีกทีนะ
ขึ้นภาษีครับ
ขึ้นภาษี
ครับครับ
พูดเรื่องภาษีนี่ผมเห็นด้วยนะกับการ ให้ทุกคนในประเทศไทยเนี่ยกรอกปงด90กับ91เราจะได้แยกเหล้ากับโซดาออกสักทีว่าใครรวยใครจนกันแน่นะ13ล้านเป็นคนจนหรือ20ล้านหรือครัวเรือนเกษตรกร 4.2 ล้านครัวเรือนคูณ4เข้าไป พื้นที่เกษตรกรมีทั้งหมดเท่าไหร่150 ล้านไร่เรามาทำจริงๆก็ประมาณ70 60 กว่าล้านไร่นะครับ เกษตรกรไม่ต้องเสียภาษีครับอยู่ในรัฐธรรมนูญนะพี่ อาชีพเกษตรกรไม่ต้องเสียภาษี แต่อาชีพอื่นนะ ที่ควรจะเสีย และเสียในอัตราที่บางคนอย่างผมไม่มีครอบครัว30 กว่าเปอร์เซ็นต์เต็มๆจะลดยังไง แล้ว 30% นั้นเอาไปไหนก็อย่างที่ผมถามว่าเอาเงินภาษีไปใช้อย่างที่พี่มาร์คพิทบูเอาไปใช้โดยที่ไม่ถามเราเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็อยู่ในกระบวนการการเลือกตั้งใช่ไหมก็คุณเลือกผมเอง แต่เรื่องการขึ้นภาษีเนี่ย ผมว่าไม่ว่ารัฐบาลไหนนะเขาก็ต้องดูตามสถานการณ์นะ ขึ้นได้ก็ต้องลงได้ ถ้าอยู่ปกติแบบเนี้ยภาษีแล้วแบบเนี้ย ลงก็ต้องมีเหตุผล ขึ้นก็ต้องมีเหตุผล แต่ถ้ากู้แล้วไม่มีเหตุผลนี่รับไม่ได้ เพราะเวลาใช้คืนมันใช้คืนจากภาษี ถ้าไม่มีภาษีเอาที่ไหนไปคืน กลับมาที่ว่าเราแทนที่เราจะมาคำนึงกันถึงเรื่องภาษีเรามาพูดถึงเรื่องสร้างเงินดีกว่า การสร้างเงินวันนี้คนคนหนึ่งอยากจะประกอบอาชีพเลี้ยงโคเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรถามใครครับ จะเดินไปตรงไหนกรมปศุสัตว์จะไม่รู้เขาไม่รู้ เราทำให้เขา easy to access ง่าย easy to process ง่าย easy to earn money คือการหมดเวลาอีก